ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CCK
CCK
ผมบอลนะครับ
ใช่ ผมนัดครับ
วันนี้เราอยู่กันที่แหลมฉบังคันทรีคลับนะครับผม
ฉบังคันที่คลับถูกต้อง
วันนี้เรามีทัวร์นาเมนต์อะไรครับพี่นัท
TaylorMade Ryder Cup Tournament 2025 ครับผม
เป็นทัวร์นาเมนต์ exclusive นะครับสำหรับคนที่
ใช่สำหรับลูกค้าที่ pre-order
pre-order สองทีมนี้ใช่ไหมครับ
ใช่สองที่ใช่เป็นหัว Rydercup Edition นี่อันนี้ยุโรปอันนี้อเมริกาใช่ครับ
นี่ ครับโหสวย
สวยมาก
นะฮะ
ครับ
เราจัดตามของจริงไหม
ใช่วันนี้ก็แข่งวันแรกเลยใช่เราจะตามรอย
ล่ะ
Rydercup ไปเลยดีกว่าอาจจะไม่เหมือนแต่เราเน้นกติกาเพื่อความสนุกสนานใช่
เล่นสนุกสนุกเนาะ
ใช่ทุกฝีมือเล่นด้วยกันได้ใช่
ครับก็เดี๋ยวคือเราจะมี2ทีมนะครับผมก็คือทีม
ใช่
USA แล้วก็ทีมยุโรปนะครับผมเสื้อเป็นยังไงเสื้อนี่เหมือนเขาเลยปะ
ยุโรป ใช่ครับ มาเจอกัน เสื้อต้องเป็น TaylorMade อยู่แล้ว
ไม่หมายถึงว่าเสื้อสีเขาเนี่ยตามนี้เลยไหม
สี ใช่ตามนี้เลยนี่ยุโรปแล้วก็เดี๋ยวมีอเมริกาสีแดง
ครับก็เดี๋ยวกัปตันทีมนะครับผมทั้งสองทีมเนี่ยมีใครบ้างพอรู้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าฝั่งอเมริกาเนี่ยฝ่ายชายจะเป็นโกบอย แล้วก็ผู้หญิงจะเป็นโปผักหวาน
พี่ผักหวานนั่นเองนะครับผมแล้วก็โกบอย
ใช่ ส่วนทีมยุโรปก็จะเป็นดีเจอาร์ตแล้วก็
ครับ
จันแจ
พี่แจนแจน
ใช่ถูกต้อง
นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะ
เป็นยังไง
บอลจะถ่ายเป็นบรรยากาศคร่าวๆเนาะว่าโอ้ยเรา
โอเค
tee off นู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมีแจกรางวัลด้วย
ใช่เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
นะ ครับผมก็ไปเดี๋ยวใกล้เวลา
ได้
tee off แล้วตอนนี้ก็แขกกินข้าวกันอยู่
ใช่ครับผม
นะครับผมก็เดี๋ยว tee off เป็นไงก็ไปดูกันได้ครับครับมาดูกันดีกว่านะว่าทีม USA กับทีมยุโรปเนี่ยลายเป็นยังไงกันบ้างนะครับสุด limited สุดๆเอาอะไรก่อนดี USA ดีกว่า USA สีแดงทีม USA นะครับนี่ให้ดูคร่าวๆว่าโอ้โห cover เป็นลาย USA นะฮะ ก็แบบ นี่มีธงด้วยอ่ะแกะออกมาดูหัวกันดีกว่า สวยจัด นะฮะ limited QI 35นะครับ โอ้โหและนี่นะฮะทีมยุโรปนะครับนี่ให้ดู cover ก่อนเป็นสีทอง QI 35นะแล้วก็มี EU ตรงนี้ นะครับนี่เป็นธง EU นะครับผมโหสุดๆอ่ะแกะออกมา อันนี้ยังไม่ลอกนะครับยังไม่ลอกพลาสติกนะของใหม่สุดๆนะ <laughs> ก็ของเขาเนี่ยก็จะเป็น นี่ครับยุโรปเป็นทีมยุโรปนะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็บวกกับทอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายธงของเขานะครับ
โอ้
มองกล้องนะคะ กดไลค์ก่อนรูปแรก
กล้องนี้นะคะ
โอเคค่ะ
นี่คือกัปตันทีมทั้งสองทีมนะครับ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ
ถามคำแรกเลยใครเอากูมาเป็นกัปตันก่อน
<laughs>
ไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย
ออกมาแล้วเหรอฮะ
จริงๆครับผมอะไรออกไปจากไหน
<laughs> ออกปากครับนึกว่าชื่อลงกฎฮะ
อะไรนะเอาดีๆนะถั่วแล้วไม่เกี่ยวพี่อาร์ตเป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีครับ
ผอมลง
คิดถึงโกครับ
คิดถึงผมผมคิดถึงผมใช่ไหม
ใช่
ถามก่อนไปทำอะไรมาฉีดเอ็ดเข้าตัวปะเนี่ยทำไมตัวผอมเนี่ย
คือลดความอ้วน
ดูแลสุขภาพ
ใช่เราเป็น brand am ต้องดูดีหน่อย
เดี๋ยวไม่ธรรมดา brand am brand am วันนี้อยู่ๆเขาให้เรามาเป็นหัวหน้าทีมสีแดงมั่นใจขนาดไหนลูก
โอ้โห หนูอยู่กับโกนี้มั่นใจ 100%พ่อ
ปีนี้ฉันตีแค่2 รอบเอง <laughs> มั่นใจอะไร
จริงๆคือตามกระแสเลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยจะแข่งสัปดาห์นี้ใช่ไหมฮะก็เลยใครที่ซื้อหัวไม้จากทาง CCK ที่มีทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยมีโอกาสได้มาออกรอบร่วมกันที่แหลมฉบัง ซึ่งจะมีแบ่ง2ทีมก็มีโกบอยกับ
ผักหวาน
ผักหวานอยู่อเมริกา
ครับ
แล้วก็อย่างแจงกับอาร์ตเนี่ยเดี๋ยวนอนโรงแรมแถวนี้
ไม่ใช่
โทษครับหมายถึงว่า
ไปด้วยได้ไหม
อยู่ยุโรป
เดี๋ยวเราจะเสกไม้มาค่ะ
เข้ามา มันก็เหมือนกับเราเป็นตระกูลหรือว่าเราเป็นไม่ใช่ต้นตระกูลเลยเราเป็นเหมือนกับทีม TaylorMade ไปแล้วอ่ะรู้สึกยังไงบ้างกับแบรนด์นี้พี่อาร์ตก่อน
โอ้โห มันหาคำพูดจะมาทดแทนไม่ได้เลยนี่อยู่กันมา5 ปีแล้วอ่ะ
คุณผู้ชมครับระหว่างนี้นะครับบอสอยู่ข้างหลังนะแล้วดูพี่อาร์ตแกจะพูดยังไงอาร์ตตอบพี่อาร์ต
ผมตอบไปง่ายชอบมีคนถามว่าพี่อาร์ต TaylorMade ดีไหมผมตอบด้วยคำเดียวว่าผมไม่รู้เพราะผมไม่เคยตีแบรนด์อื่น
นี่
ครับ
หนูว่า
ของแจนเหมือนพี่อาร์ตเป๊ะเลย
เหมือนเลย
ก็รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจทุกครั้งค่ะที่ได้ represent TaylorMade ค่ะ
ผักหวานแล้วลูก
โอ้โห ยืดอกได้เลยค่ะ ไปที่ไหนเราเป็นแบบ brand am ของ
ยืด
TaylorMade
นี่ยืดแล้วเหรอ
พี่อาร์ต
มันได้แค่นี้แหละนะจริงๆแล้วมันเกิดปรากฏการณ์ใหม่นะผมว่าการที่ลูกค้าซื้อหัวไม้ในถ้าเราย้อนไปเมื่อ10 ปีหรือ20 ปีที่ผ่านมาการซื้อหัวไม้แต่ละคนเนี่ยจะต้องซื้อแล้วต้องลอง test ก่อนแต่นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ความหมายคือคุณ pre-order เขาก่อนโดยที่คุณยังไม่ได้ลองใช้นะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันมีความเชื่อมั่นในตัวของ TaylorMade สูงมากๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
เนาะ
แสนหัวที่เขาสั่งกันมาเนี่ย
แสนหัว
แสนหัว
หัวอะไรฮะ ออนนะมึงออนไม่นะเอา ออนไว้
หัวไม้ครับหัวไม้
อ่ะยังไงแล้วก็เชิญชวนเนาะเราทั้ง4คนเชิญชวนให้มาเป็นครอบครัว TaylorMade ด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ต่อให้อยู่สีแดงหรือสีน้ำเงินอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเราคือทีม TaylorMade
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ออกเท่าไหร่ดีครับวันนี้
หลุมแรกหรือสกอร์รวมทั้งหมด 39 38 สกอร์รวมทั้งหมดของหลุมแรกอะ39 กับ 38บัวนี่ไม่ได้ตี Golf นานเลยเอางี้ดีกว่าตัดใช้เลยนะวันนี้นะผมจะทำสกอร์ให้ได้45 45แค่นี้ว่าถือว่าต้องเอาแค่นั้นให้ได้อะถ้าไม่ได้นี่ถือว่าแย่มาก
อ้าว
คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่ามาเร็วสักหน่อยอ่ะความพร้อมมันก็จะมีมา แต่ถ้าเกิดว่ามาไม่พร้อมมาช้ามาสายอ่ะ เหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นสำหรับนักกอล์ฟ แล้วเดี๋ยวพอกินเสร็จมันก็จะเริ่มอืดท้อง
กินไม่ได้
อิ่มกินไม่ได้ นี่คือเป็นตัวอย่างของนักกอล์ฟที่ไม่ดีนะแล้วตัวเองก็บอกว่ากำลัง dry age กำลังลดดูแลสุขภาพ นี่ข้าวตั้งแต่เมื่อวานนะ
ขอโทษที่กินข้าวด้วยนะฮะ
ครับ
แหลมฉบังใครมาเนี่ยเขาทำถนนเนาะ
จริงๆแล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวประมาณปี 78มั้งเขาจะทำทางด่วนจากกรุงเทพมาลงสนามเลย
ลงหลุมหนึ่งเลย
ลงหลุมหนึ่งเลย
ปุ๊บลงแล้ว
ทีนี้มันก็สะดวกสำหรับนักกอล์ฟแล้ว
ของโกนเนี่ย
คุณมุก โอ้โห เยี่ยมกูไม่กล้าทัก
โอ้นี่ยังไม่แก่เลยเหรอ
ยังครับ
อ่ะเชิญครับ
จริงๆอะผมอยากจะได้ทั้งไอ้นี่เลยนะครับ
พลาสติกเลย
ก็เก็บไว้มันได้ราคา
อ๋อขายต่อ
แต่
ไปใช้ไม้ตัวเองไหม
นายมองอยู่หลังครับก็เลยขายไม่ได้ก็ต้องใช้ทุกวันนี้ตู้ดิเลก
อยากเข้าตู้บ้านพี่ไหม
เคยไหมเคยเอากัน คนนี้แม่งหล่อยันรองเท้าอ่ะ
มาครับเปิดเกมหลุมแรกนะครับ
โอ้โหไปแล้ว
เฮ้ย พี่อาร์ตแม่งได้ไกลเหมือนเดิมเลยว่ะ
พี่ระยะหลุมไกล
อ่ะคนที่สองของวันนี้
On the tee Go boy from Thailand สวยมากค่ะ
ครับ
แล้วทางขวาล่ะ
สวยมาก
โอ้ย
มันตรงปี๊ดเลย ขวาไปแล้ว
โอ้ยไม่ได้ตังอ่ะ
ล้นออกไปแล้ว
ออนแล้วครับ
มาถึงต่อ
เป็นผู้หญิงที่ได้ไกลมาก
แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงครับพี่
สวยมาก
เสียงเพราะเสียงเพราะ
เสียวไปนิดนึงนะ ก็ต้องไปลุ้นนะคะว่ามันจะ โชคดีหรือเปล่าถ้าโชคดีก็จะอยู่ในแฟร์แวร์
หลุมแรกอ่ะถ้าตีดีมากเดี๋ยวคู่แข่งสงสัย
อันนี้ค่ะลูกที่2แล้วนะคะพี่อาร์ต
ลูกแรกที่ตีเอาภาพไปเลย
โอ้ดอก
พ่อ
เข้าพี่ไหมเข้าพี่ไหมฮะเข้ามากับพี่ไหม สวยงามโอ้ยพี่ตัดเข้าแล้วเดียว โอ้
แรกแจนชนกับโบบอยค่ะผลักชนะพี่อาร์ตมาแต่ว่าหลุมนี้ยุโรปได้ไปทั้งสอง
แบกหนักเลยอ่ะ แบกหนัก โอ้โห ยอด
TaylorMade Qi35 ค่ะ
แวะขายของ
ขายไว้ขายเยอะๆขายไว้เยอะๆตอนนี้กูว่าไม่ได้โปรอะไรพวกนี้เป็นเซลล์
ไม่มีคนไปถามเพื่อนหนูว่าโทษนะเจนใจเขาเป็นเซลล์ TaylorMade หรือเปล่า
ไว้บอลเนี่ยโหดมาก
ได้ค่ะต่อทุกหลุมเลย
ต่อเตอร์อะไรตีอย่างนี้เดินยังกระเพกเลยนะ
ไปด้วยกันเลยไปด้วย
ขวาค่ะ
โอ้โหขวาเยอะเลย
โอ้นี่ไงอย่าไปคิดแล้วพอได้ MG5 ละ
ยังอะดิ
แล้วพอเวทใหม่อะไรเรา
อ้าวก็ให้เขาเห็นก่อนนะว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนเรายังใช้ของเดิมอยู่นะมันระเบิดไม่ขึ้นนะอะไร
โอเคไป
ต้องเปลี่ยนของเก่า
ตอนนี้นะ
ครับ
พี่อาร์ตก็งอแง
ครับ
โกบอยคุณพ่อเราก็งอแง มีแต่คนงอแงอ่ะคนแก่อย่างเงี้ย
ผักก็รู้เวลาพี่เจอแดดที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว พี่เล่นใน night golf
เล่นแล้วเขาเล่นใน Golf เขาตี under งงมากเราเล่นใน Golf ไม่เป็นไงเราเจอเขาที่ไรเราหลับทุกที
เจอแดดและยม
เจอแดดแล้วยมแต่เราชอบเจอแดด
เฮ้ย
พี่ อันไหน on ได้ก็ on นะอันไหนไม่ on ได้ดูดีๆนะ
แม่จะโว้ยโคตรดีอ่ะ เว้ย
ตัวยกเว้นแว่นใช่ไหมโทษ
แพลตินัม250 บาท
โอ้โห
เยี่ยมครับ
โอ้โห
สวย อยู่
สวยมากเลยค่ะโก โอ้
พี่ครับ
ไม่ได้ขอดตอนเขาจะพัดก็ได้นะ โอเจ้
แข็งแรง
โอเจ้
มันต้องอย่างนี้แหละ
ที่สองพัดก็ได้ใช่ไหม
พัดนะ
เออตลกดีวันนั้นน่ะ
โอ้ดีครับ เบรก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  นี่ไปดูด้วยเดินเดินเดินไปเลย <laughs> เดินแอคเลย
เกิดอะไรขึ้นตรงถนนเกษตรนวมินทร์ครับเรียบด่วนรามอินทรา
โอ้วันนั้นสนุกมาก
ยังไงครับ
รถติดมาก ผมลงจากสะพาน เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ลงจากสะพานลงทางด่วนมาแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายออกลาดพร้าว ผมลงสะพานมาลงทางด่วนเสร็จปุ๊บ ก็มีรถ คันหนึ่ง
BYD
BYD คันหนึ่ง เบียดเข้ามาแล้วผมเอ๊ะเราเกินเข้ามาครึ่งคันละเรา ไม่ให้ดีกว่าเราเกินเข้ามาแล้วก็ขอไปก่อนละกันปุ๊บเสร็จปุ๊บเขาก็มาอยู่ข้างหลังกันละแล้วสักพักหนึ่งเหมือนเขาแบบเขาลังเลอะไรไม่รู้เขาก็จะออกซ้าย เขาก็หักซ้ายออกมาปุ๊บแล้วผมก็นั่งเฉยๆไม่มีอะไรมั้งสักพักรถผมสั่นเนี่ย มองข้างหลัง BYD ดูอาการเหมือนเฮ้ยกำลังจะหนี หักซ้ายแล้ว
หักกัน
แล้วผม
ไม่แซง
รีบกันไว้ไม่ให้ไป
ออกมาไม่ให้ไป
ไม่ให้ไปบีบจนเข้าข้างทาง เปิดประตูมา หลวงพ่อลงกล โกบอยเป็นโกบอยเดินออกมาผมโอเคโกขึ้นรถเลยเสียเวลาขี้เกียจดูเลย
แล้วผมพูดว่าอะไร
ไม่ชน
แล้วชนไหม
ตัวกูสั่นเลย โยกอย่างนี้ชน
คุณไปดูรถคุณหรือยัง
ผมยังไม่ได้ดูถึงวันนี้ผมยังไม่ได้ดูเลย
มันไม่มีรอยอะไรเลย
ชน
เนี่ยถ้าชนน่ะเขาต้องเห็นรถกันแล้วคุณเอารถไปเข้าศูนย์เข้า car care อะไรบ้างมา
คือบางทีมันอาจจะแค่ ข่วนๆนิดนึงก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
ควรแต่ตัวโยกเลยนะ
ตัวโยกเลยวันนั้นเลย
พึ่งอย่างนี้เลย
วันนั้นผมว่ารู้ว่าผมไม่ได้ชนแต่ผมว่าไอ้เขากั้นเนี่ยเขารู้ว่าต้องชนแน่ ลงมาตาอาร์ตเดินมา เอาโกไปเลยไปเลยไปเลยน่ารักอ่ะพี่อาร์ตน่ารักจริงพี่อาร์ต
พอเห็นปุ๊บไม่ดูรถ
ไปไม่ดูรถเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
บอกไม่ชนไม่ชน
ชนโกชนโกชนโก
ทุกวันนี้ยังเคลียร์กันอยู่เลยชนกับไม่ชน
สรุปชนหรือไม่ชน
ชนชนหรือไม่ชนนี่จริง
จากใจกูชนถ้าไม่ชนตัวผมไม่โยก
ๆเอางี้ดีกว่าใครไปเจอพอร์ตของคุณอาร์ตนะคุณลองไปดูท้ายนะมุมถ้าเกิดมุมซ้ายซ้ายหรือขวาวะเอาท้ายแล้วกันนะ
ด้านท้ายอ่ะ
ด้านท้ายไปดูดิ
ถ้ามีรอยอ่ะของโกบอย
แต่ต้องไปรถ BYD กูนะ อื่นอย่ามาตอแหล น่ารักมากน่ารักมากเฮ้ยโกเหรอไปไปไปแล้วไม่ดูรถด้วย
ไม่ดูเลย
กันชนหายไปข้าง
โอ้
สวยมาก เฮ้ยโคตรดี
อ๋อ สีนี้
ตอนนี้ยอดขายเราเท่าไหร่แล้วนะเห็นบอกกี่ล้านแล้วนะ
มีแต่คนคิดว่าแจนเป็นเซลล์
เอาตกลงคุณไม่ใช่เซลล์เหรอ
ไม่ใช่แต่เราขายเก่งมากเพราะว่าเราได้รับหน้าที่เราต้องทำให้ได้ทุกอย่างค่ะ
หน้าที่คุณมีอะไรบ้างใน CCK
หน้าที่เราคือเป็น brand ambassador ของ TaylorMade Golf Thailand ค่ะใช่
แล้วพวกที่เป็นเนี่ยเขารู้บ้างไหมว่ามันต้องทำหน้าที่อะไรกันบ้าง มึงดูนะมึงดูเขาตัวเป็นตัวอย่างดูเป็นตัวอย่าง
ดีครับพ่อ
สวยมาก
ดีครับ
P790 เขาดีจริงๆนะคะระยะเพิ่มมาอีกเพียบ
ขออีกรอบครับขออีกรอบครับพี่อะไรนะฮะอะไรนะฮะ
P790 เขาดีจริงๆนะคะถ้าคุณใช้ก้านที่ถูกหัวเหล็กนี้จะทำให้ระยะคุณเพิ่มขึ้นอีกค่ะเห็นไหมคะว่าวันนี้ approach ทะลุทุกหลุมเลยค่ะ
ไปเรียนนวดมาหรือไง เฮ้ย
ทำไม่ได้อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
Condition นี้ยังไงครับ
โอ้ยยากเกินอ่ะ
ต้องหลบก่อนนะ
ต้องหลบก่อนแล้ว ยากมากเลยอ่ะ
เอ้ยไม่เลี้ยว
พูดเองนะพูดเองนะพูด จบเกมแล้ว
ค่ะ
วันนี้เรื่องเอาเรื่องสนามก่อนเป็นไงบ้าง
สนามสวยมาก
โอ้โหสนามสวยมากถ้าใครได้มาแถวแหลมฉบังหรือแม้กระทั่งอยู่กรุงเทพนะต้องมาที่นี่สักครั้งหนึ่ง ถ้ามาได้หนึ่งครั้งแล้วจะมาที่2 3 4 5 6แน่นอน
วันนี้ต้องบอกว่าแดดร้อนมากๆแต่ว่าก็ยังมีลมค่ะ
ครับ
ใช่ด้วยแบบ layout ของสนาม ต้นไม้ร่มรื่นมากๆค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แม้เราจะ tee off 11 โมง
ดูหน้า
แจนโกหกนะครับ ผมร้อนเกือบตายครับ ดีนะกูไม่ตายเลย ที่นี่ยังดียังมีลม
ใช่
มันเป็นเขาเป็นอะไรเงี้ยมันยังโอเคไง
ไม่คุณต้องบอกสิว่าปกติคุณไม่ตีกลางวัน
ใช่แต่ไม่ค่อยตีกลางวัน แต่ก็ถ้ามีงานก็ตีกลางวันได้
ครับถ้าเป็นงานจ้างกับคุณอาร์ตสู้ตาย
โอ้กลางวันได้อยู่แล้ว
tee off ตี 4วันแรกก็ไป
ไปสนุกครับ คือได้มาเจอกับพี่ๆที่เป็นลูกค้า แต่ละคนก็น่ารักแล้วก็แบบเฮฮากันแต่ละคนเนี่ยแยกเป็นทีมกันอย่างเงี้ยนะสนุกสนานปาร์ตี้กันอย่างเราก็แยกเป็นทีม
แข่งกัน
แต่ก็ไม่ค่อยคุยกัน
ไม่ค่อยคุย
ครับ
แล้วแรกก็คุยกันดีจอแต่พอมันเอาจริงเว้ยเฮ้ยไม่เอาจริงเว้ย
โอ้โห
เอาจริงก็ต้อง
สองคนนี้นี่ยอมเลย
เก่งมาก
ยอมเลย
เราดูเราเห็นเขาตีแล้วเรารู้สึกมันมีพลังที่เราว่าเฮ้ยกูอยากกลับไปตีอีกรอบนึง
ถ้าอย่างนั้นโกต้องดูที่แจนแจนคนเดียว
ทำไมฮะ
เพราะตัวนี้ก็ติดเหล้า
ว้ายตายแล้ว
ครับ
จริงป่ะเนี่ย
จริงไม่จริง
อยากให้ทุกคนนะมาเป็นทีม TaylorMade กับเรานะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่ากิจกรรมดีๆเนี่ย CCK กับ TaylorMade เนี่ยจัดทุกปี ปีหนึ่งจัดแม่งไม่รู้กี่รอบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยกูเหนื่อยต้องมาเนี่ย
แต่เป็นเหนื่อยที่มีความสุข
อันแน่แก้ให้ด้วย
ต้องเป็นเหนื่อยที่มีความ top sales ค่ะ
นี่ก็ top sales
เห็นแล้วชอบมาลองก่อนมาลองให้เอ้ยดูแล้วมันโอเคเข้ามือไหมจดแล้วเป็นยังไงสวยงามแบบตามที่คุณคิดหรือเปล่าเราค่อยซื้อก็ได้
ไปลองที่ไหนครับ
ที่ CCK ได้เลยค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะ CCK
CCK เรียกว่าแถวศรีนครินทร์ค่ะใช่ค่ะพอดีบ้านไกลบ้านอยู่ปทุม
อยู่ปทุม
ใช่ก็ยังไปค่ะไปตลอด
แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่สะดวกไปบางนาผมอยู่ใจกลางกรุงเทพผมอยากไปลองหัวไม้ได้ไหม
สั่งเซินเจิ้นได้เลยฮะเขามีส่งเหมือนกัน
ขอบคุณนะพี่จีครับขอโทษนะพี่นะ
ไปที่ Only Golf ค่ะ จะเป็นที่ One Bangkok หรือว่าธนิยะก็ได้
ไม่แต่จริงๆเนี่ยสั่งได้นะเขามาส่งถึงที่นะ
จริง
ก็เสียค่าเดินทางหน่อย
อ๋อเหรอแล้วถ้าเกิดว่าผมอยู่หัวหินอ่ะผมจะไปซื้อไหนที่
ใช่ หัวหินก็มี Only Golf มี
มีสาขาที่
มีที่หัวหินด้วยตรงหน้าตลาดไอ้ตลาดกลางคืนอะเลยมาหน่อยมี Night Market ใช่มี
แล้วถ้าเกิดผมอยู่ภูเก็ตล่ะ
อยู่ภูเก็ตก็มี
คิดว่ามีค่ะ
โอ้โหทีนี้
จริง
Only Golf นี่มีทั่วประเทศเลยเนาะ
แต่ว่าจริงๆเราต้องบอกว่าอยู่ไหนเราก็ส่งค่ะใช่ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยผมมีปัญหาอยู่พรรคพวกผมมาอยู่เขมรจะส่งไปยังไง
เขมรเหรอฮะ
ครับ
เดี๋ยวฝากแม่ทัพภาคที่2ไปค่ะ
โอเคพูดให้ละพูดให้ละ
ไปก่อนครับ
ไป
ทับมา
เขียน
บ๊ายบายครับ
เจ็บเฮ้ยชิไปด้วย
ขอบคุณทาง CCK แล้วก็ขอบคุณทาง TaylorMade นะคะ ที่ทำให้ผักหวานแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยได้มาแข่ง Rydercup ที่สนามแหลมฉบังนะคะสนุกมากๆ